Somboonkrich Special Healing Tarot นะครับเอาวันนี้นะครับพ่อหมอ Somboonkrich ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปการทำนายเสี่ยงไพ่ทาโร่ของพ่อหมอ Somboonkrich ในคลิปนี้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะหัวข้อคลิปยังไม่มีเลยอ่าไม่มีสายสัญญาณใดๆเลยครับวันนี้นะ <laughs> นะก็เอาเป็นว่าให้ลักษณะของไพ่ที่จะจับทำนายเสี่ยงทายในวันนี้ มาดูพลังงานข้างในแล้วกันนะครับว่า หัวข้อคลิปจะพ่อหมอจะขึ้นว่าอย่างไงนะครับในหน้าปกคลิปนะครับเอามาติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผมนะวันนี้ ในเบื้องต้นก็จะทำนายเสี่ยงทายสามใบนะครับเป็นพลังงานพื้นฐานนะครับวันนี้ก็จะให้ชุดโกลเหมือนเดิมนะครับไพ่ชุดโกลทำงานเหมือนเดิมนะครับอ่ามาครับมาอ่าชุดโกนี่เป็นอะไรที่พ่อหมอชอบมากนะครับอ่าออกมาให้หมดนะ <laughs> โอ้โอเคเอ๊ยยังติดติดอยู่นะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับอ่ามานะครับวันนี้ไม่มีหัวข้อคลิปเลยนะครับอ่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ เอฟ ซี เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับไม่ว่าท่านจะได้มารับชมในช่วงไหนเวลาใดปีไหนพศใดนะครับคลิปนี้ก็ยังคงเป็นพลังงานของทุกคนทุกท่านอยู่เสมอนะครับโอเคนะครับอ่าก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโปรดเบิกเนตรเบิกไพ่เนี่ย ให้ถูกต้องตรงเพลงนะครับเป็นสัญญาณสายสัญญาณ ชี้นำชี้แนะให้ เอฟ ซี เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านเนี่ย ใช้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะครับผมอ่าโอเคนะครับไปกันเลยครับ อ่าพ่อหมอจะจับอยู่สามรอบนะครับในแต่ละรอบก็สามใบเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะอ่า พ่อหมอจะจับไพ่ให้น้อยที่สุดนะครับ <laughs> เพื่อเป็นการกระชับนะครับนะนอกจากว่าถ้ามีพลังงานของไพ่ ขัดแย้งหรือมีอุปสรรคอะไรพ่อหมอถึงจะขยายเพิ่มนะครับโอเคครับรอบแรกครับใบที่หนึ่งพลังงานขั้นพื้นฐานพลังงาน อของทุกคนทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้นะครับนะพลังงานพื้นฐานเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันที่สามใบแรกครับใบที่หนึ่งมาครับ ว้าว อ่า Wheel of Fortune มาครับ มาก่อนเลยนะ อ่านะ ใบที่สองครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับใบที่สอง ปั๊บอ่าโอ้โห <laughs> ให้ดูก่อนครับ อือหือ อ่าเจ็ดดาบ นะ ไม่ใช่เจ็ดสิเก้าดาบนะครับเก้าดาบ อือหือ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอ่าใบที่สามครับเดี๋ยวค่อยมาตีภาพรวมองค์รวมนะครับเมื่อครบสามใบนะครับ ปั๊บออกมา อืม อ่า Judgment นะครับ Judgment โอเค Judgment มาแล้วนะครับอ่า อ่าโอเคนะครับมาดูไพ่กันนะครับพลังงานองค์รวมพื้นฐานทุกคนทุกท่าน อ่าพลังงานพื้นฐานนะครับ อ่าพลังงานพื้นฐาน อ่าตอนนี้ทุกท่าน กงล้อหมุนเนี่ยหมายถึงกงล้อนะ อ่ากงล้อหมุนวนเวียนอยู่นะครับอ่า ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะครับ อ่า ก็มันเป็นเรื่องของ ปกติธรรมดาของโลกนะครับของสัจธรรมนะ มีสุขมีทุกข์ อ่าของโลกธรรมเลยนะครับนะอ่า ถ้า ในขณะนี้ท่านประสบกับความทุกข์ โศกตรมขมขื่นก็ดูแล้วกันนะครับลักษณะของไพ่ นะก็ ให้ขอบคุณตัวเองนะครับที่ อ่ายังไงล่ะมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับก็ ฉันก็สุดยอดแล้วเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาก็ ขอบคุณทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทั้งหมดให้มาดูมาดูตัวเองนะมาดูข้างในเนี่ยอย่างนี้นะครับนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าทุกท่านเนี่ยเจอเรื่องราวใดอยู่นะครับกงล้อเข้าหมุนอยู่นะครับอ่า ถ้าเป็นห่วงของความทุกข์นะครับ อ่ากงล้อเขาก็จะหมุนคุณขึ้นนะครับ หมุนขึ้นหมุนคุณขึ้นไปสู่หมุนพลังงานของคุณเนี่ย อ่าให้ขึ้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับค่อยๆหมุนคุณขึ้นไปนะครับเพราะว่าไพ่ใบที่สามมันสอดคล้องมาเนี่ย อ่านะครับจัดเมนต์เนี่ย อ่ามันเป็นไปในแนวทางของความสุขครับเป็นพลังงานของความ เบิกบานเนี่ย ความสุนทรีนะครับนะเนี่ย อ่านี่ครับไม่ว่าจะวัยใดนะไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใดที่เข้ามาในวันนี้นะครับ นะ อ่าก็จะเป็นพลังงานที่ สุนทรีนะครับได้รับการเขาเรียกว่า เอ่อ เยียวยา <laughs> สมานแผลใจแล้วกันนะครับอ่าก็ตัวคุณเองนั่นแหละครับพลังงานของคุณทั้งนั้นนะครับอ่าเมื่อเราเจอบทเรียนเจอสิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่ง อ่ากินไม่ได้นอนไม่หลับขนาดนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกข์โศกตมพอสมควรใช่ไหมครับนะอ่ากงล้อมันก็หมุนอยู่อ่าเมื่อคุณไปถึงจุด นี้ยังไม่เท่าไหร่นะเนี่ย อ่าเก้าดาบถ้าสิบดาบก็คือสุดแล้ว <laughs> นะแต่กงล้อปรากฏขึ้นนะครับ พอแล้วล่ะเออเก้าดาบก็พอแล้วนะทีนี้เขาก็จะเหวี่ยงคุณขึ้นแล้วนะครับ อ่านะพลังงานดีๆ พลังงานแห่งความ เบิกบานเนี่ยชื่นมื่นนะครับ อ่าก็จะเป็นในแนวทางของความสุข ความเบิกบานนะครับนะการตื่นรู้ การ อ่าเขาเรียกว่า จิตใจแจ่มใสครับ แจ่มใสเบิกบานอ่านี่นะครับนี่ลักษณะของดนตรีนะ บรรเลงขับกล่อมพวกคุณนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่า นะครับเป็นสายสัญญาณจาก นะอีกในหนึ่งก็คือเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คอย ปกป้องคุ้มครองดูแลคนอยู่ครูบาอาจารย์นั่นแหละนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับตรงนี้ก็คือพลังงานนะมันมีนะ นะครับเชื่อว่ามันมีนะครับผมนะเรื่องของเทพเทวดานะครับพลังงานสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะอ่านี่ นะครับเขาคอย อ่าเขาเรียกว่า คอยขจัดปัดเป่าแล้วกันนะครับคอยดูแลคนอยู่นะครับนะตรงนี้อ่าแต่ คุณคุณจะ ได้รับเขาเรียกว่าประสบการณ์และบทเรียน บทเรียนจริงๆในชีวิตปริญญาชีวิตนะครับ เราถึงจะตื่นรู้เราถึงจะเก็ตใช่ไหม อ่าตรงนี้คือเอาเป็นว่า ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะแต่มันเป็นไปในทางที่ทุกข์นั่นแหละเพราะไพ่มันออกมาขนาดนี้นะครับ อ่านะเดี๋ยวพ่อหมอจะขยายเก้าดาบให้หนึ่งใบแล้วกันนะครับ อ่า โอเคนะเห็นไหมครับเห็นไหม โอเคนะ อ่าเก้าดาบ อ่าขยายออกมาเป็น อ่า โอ้โห <laughs> เก้าไม้เท้า ตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับสมการแก้จบ อ่าปิดไว้เลยปิดสิบปิดเก้าดาบไว้เลย เนี่ยดูนะครับอ่า อ่ะเห็นไหม อ่าเก้าดาบกับเก้าไม้เท้าปิดสนิท อ่าค่าเป็นศูนย์เพราะว่าไพ่ไม้เท้านี่คือค่าพลังงาน อ่าของการตื่นรู้การ action นะครับการต่อสู้ อ่าห้ำหั่นอ่าเอาชนะต่อกิเลสตัณหาภายในใจความทุกข์โศกโศกตรมต่างๆนะคุณตื่นรู้แล้วคุณเพียบพร้อมแล้วตอนนี้นะครับนะอ่าแล้วก็รางวัลแห่งชัยชนะ เนี่ยครับนะคือปิดเลยนะพอหมอขยายมาก็ปิด ปิดไปเลยสิบดาบ เป็นศูนย์ไปเลยนะครับพลังงานมัน balance นะครับนะอ่าตรงนี้โอเคนะกงล้อก็หมุนคุณขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ อ่า หมุนคุณขึ้นไปสู่จุดที่เรียกว่า ความพรั่งพร้อมนะครับ อ่าในสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจนะ อ่านะครับ พร้อมทั้งกายและใจ เขาเรียกว่า สอดคล้องสมดุลทั้งกายและใจ เนี่ยนะครับพลังงานดีนักนะครับพลังงานพื้นฐานดีมากนะครับ อ่าเนี่ย อ้าวแย้มบอกให้ดูนะแล้วกันสิบดาบ อ่าเก้าดาบแล้วก็เก้าไม้เท้านะครับอืม อ่าก็มาจัดเม้นตบอีกทีนึงก็จบเลยนะครับทีนี้นะอ้าวโอเค อ่ายังไม่พลังงาน พื้นฐานก็ยังไม่ได้แง้มหัวข้อคลิปเลยนะครับ ยังไม่แง้มเลยนะอ่ะเอามาดูรอบที่สองแล้วครับรอบที่สองสามใบนะครับ อ่ามาไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเลย รอบที่สองสามใบเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของพ่อหมอนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่า รอบที่สองใบที่หนึ่งครับ อืมนั่นต่อเนื่องกันเลยนะครับทีนี้ อ่า นะครับ อ่าแปดไม้เท้าครับต่อเนื่องเลยนะแปดไม้เท้า อ่านะครับ action นะครับ การต่อสู้การ เขาเรียกว่า พลังของ การสร้างสรรค์นะครับ การเดินทางที่มั่นคงนะครับนะแล้วก็ ใบที่สองมาครับ โอ้โห อ่า โอเคนะ มาแล้ว อืม อ่าน่าจะได้ชื่อชื่อคลิปนี้แล้วล่ะนะครับหัวข้อคลิปได้แล้วนะครับ The Fool นะครับ อ่ามาแล้ว The Fool นะครับ อ่าแล้วก็มาเด็กถือเหรียญครับผมเด็กถือเหรียญหนึ่งเหรียญอืม โอเคครับมาแล้วนะครับ อ่า ความร่าเริงสดใส อ่าความร่าเริงสดใสความ อ่า มีเขาเรียกว่ามีความสุขสนุกสนาน ความ beautiful อะไรต่างๆนะครับความเขาเรียกว่า ความเป็นเด็กอะนึกถึงความเป็นเด็กแล้วกันพ่อหมอก็ไม่รู้จะเปรียบเปรยว่ายังไงความสุขในสมัยวัยเด็กของเรานะ ไม่มีคำว่าโกรธเกลียดพยาบาทเครียดแค้นนะครับเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตเราอะ ทำให้เราได้ตื่นรู้มานะครับนะ The Fool ถึงได้ออกมายืนยันให้ในวันนี้นะครับคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ อ่าเรื่องปกติ ของโลกนะครับเรื่องปกติของทางโลก อ่ามองทุกเรื่องทุกอย่างให้เป็นเรื่อง ธรรมชาติและสนุกกับมันนะครับ สนุกกับมันอ่าคุณสนุกกับมันได้ในทุกๆเรื่อง อ่าเนี่ยหัวข้อคลิปมาแล้วนะครับ อ่าคุณสนุกกับ อ่า คุณสนุกกับ toxic ก็ว่าได้ครับอ่า toxic toxic รอบข้าง อ่าแรงกดดันแรงกระตุ้นต่างๆอ่าคุณสนุกกับ toxic ได้ ในทุกๆเรื่องนะครับ อ่ามองทุกๆเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ให้ค่ามันนะครับ อ่าไม่ได้ไปให้ค่าในเรื่องของที่มันเป็นพลังงานลบเรื่อง toxic เลยคือคุณเข้าใจสัจธรรม ของโลกโลกใบนี้นะครับอ่านะครับมีสุขมีทุกข์อย่างนี้ครับอ่าคุณเข้าใจตรงนี้อ่าแล้ว ความสนุกสนานของคุณก็ มีอยู่ในจิตเนืองๆของคุณ สิ่งที่มันมา toxic สิ่งที่มากระทบอ่ะ อ่าไม่มีผลใดๆต่อคุณเลยครับเพราะว่าในช่วงพื้นฐานแรกๆคุณคุณมีมาก็กระทบอยู่นะยอมรับ ถึงขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะแต่ทำให้คุณตื่นรู้ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณไปเลยนะครับช่วงตอนนั้นช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่รออยู่ก็คือ ความ มั่งคั่งพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์นะครับ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะครับนะเมื่อคุณผ่านพ้น ประสบการณ์ การฝึกฝนด้วย เขาเรียกว่าประสบการณ์จริงของชีวิต นะครับ นะ มาถึงจุดนี้ณช่วงเวลานี้ก็คือ ช่วงของ การใช้ชีวิต การเข้าใจโลกเข้าใจธรรมนะครับในช่วงของการใช้ชีวิตที่สนุกสนาน เริงระบำ เราเกิดมาเพื่อสนุกสนานเริงระบำบนโลกใบนี้ ไม่มีความทุกข์โศกตรมใดที่จะมาทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่า แสงของเราครับ ไม่มีอะไรมาหลีแสงของมาดับแสงของเราได้ แสงแห่งความสุขนะครับเนี่ย นะครับเขาเจิดจรัสเขาเฉิดฉายนะครับเขาสนุกสนาน The Fool นะครับ พ่อหมอก็ชอบมากนะไพ่ The Fool เนี่ยอยู่ข้างกล่องเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ความสนุกสนานความ ถ้าเปรียบแล้วก็คือไพ่เลขศูนย์นะครับ ไม่ได้ให้ค่าอะไรไม่มีค่าอะไรเลยนะครับนะไม่ได้ค่าไม่ได้ให้ให้ค่าอะไรเลย มันว่างเปล่า เอางี้แล้วกันนะครับนะโอเคเลยนะครับหัวข้อคลิปก็มาแล้วนะครับอ่า นะครับ อืม ไม่มีอะไรที่จะมากระทบกระทั่งคุณได้นะครับ ในเรื่องของ toxic ต่างๆเรื่องของความทุกข์ความโศกต่างๆนะครับอ่าคือคุณเข้าใจ โลกธรรมแล้วนะครับ ธรรมชาติของโลกใบนี้นะครับของ สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้สุขทุกข์มันเป็นของคู่กันอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเอามาในรอบที่ สามครับสามใบรอบที่สาม อ่าสามใบรอบที่สามมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวสัมไพ่นิดนึงครับ สามใบรอบที่สามเอ้าเด้งออกมาแล้วหนึ่งใบนะครับ อ๋อครูบาอาจารย์ท่านอยากให้ออกนะใบนี้นะเอามาดูครับเปิดเลย ใบที่หนึ่งครับสามใบนะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ อ่า รอบที่สามใบแรกครับผม อ่าจัตติกโอเคจัตติกมาแล้วโอ้โหนะครับ อ่า นะครับใบที่สองครับ อืม สามเหรียญโอเค อ่าสิ่งดีๆรอคนอยู่กำลังก่อเกิดนะครับ อ่าสิ่งดีๆเริ่มก่อก่อเกิดขึ้นแล้วนะครับอ่าแล้วก็ ใบที่สามครับนั่นโอเคไหม อ่านะครับเสียไม้เท้าอ่าความสมดุลความ สมัครสมานสามัคคีอ่านะครับอันนี้พ่อหมอ เน้นอยู่ที่ตัวเราเองนะครับกายจิตของเรานะครับพ่อหมอจะไม่ได้เน้นไปในเรื่องของ อ องค์รวมเท่าไหร่นะครับนะ อันนี้จัตติกมาก็คือ อ่านะครับไพ่จัตติกนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นไพ่ที่เรียกว่า เป็นเป็นไพ่แห่งเขาเรียกว่าชัยชนะนะครับ อ่าชัยชนะอ่าการเตือนรู้อะไรประมาณนี้นะครับอ่าไพ่ของการเตือนรู้การ มีชัยชนะนะครับ สุขสมหวังนะครับ นะครับไพ่จัตติกก็คือจัดอยู่ใน ไพ่ชุดใหญ่ไงนะครับนะแล้วก็เป็นไพ่ที่ มีคุณธรรมนะครับเนี่ย นะ คุณธรรมเนืองๆอยู่ในจิตคุณนั่นแหละนะครับถ้าคุณจะไป ยังไงล่ะเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะอารมณ์ภายในตัวเองอ่ะ คุณเข้าใจถึงหลักสัจธรรม ความมีเมตตาธรรมต่างๆนะครับในการที่จะดำเนินชีวิต ในการที่จะเดินทางใช้ชีวิต นักกายภาพในโลกปัจจุบันนี้แต่คุณเนี่ย เป็นคนที่ตื่นรู้อยู่ตลอดไง เรียนรู้ มีศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดนะ เนี่ย นะครับในการที่จะรับคมรับสติปัญญาของตัวเองอยู่ตลอดนะครับนะตรงนี้ ประกอบกับการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรมนะครับนี่ตาช่างอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่ นะครับแล้วก็ ดูดีๆนะครับนี่ในมือ นี่ตรงนี้คือลูกกุญแจนะครับมีลูกกุญแจด้วย อ่าคือคีย์มันอยู่ตรงนี้นะครับการที่จะดำเนินชีวิตเนี่ย มันต้องดำเนินด้วยความเที่ยงตรงนะครับความยุติธรรมอย่างเงี้ยครับ ความ balance นะครับตรงนี้คุณตื่นรู้แล้วนะครับอ่าแล้วก็ สิ่งที่จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นก็คือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะครับตรงนี้เนี่ยสามเหรียญอ่าเนี่ย อ่ากำลังเริ่มก่อเริ่ม อ่าเขาเรียกว่าความ มั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในสภาวะจิตสภาวะอารมณ์ตัวเองนั่นแหละนะครับอ่า นะตรงนี้มันจะเป็นของคู่กันอยู่แล้วถ้าเราตื่นรู้แล้ว อ่าบางทีก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปมี ทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายนะครับสามเหรียญ อ่าแต่เรารู้ระดับภายในนะครับเงินทองมันเป็นของมายา อ่านะแต่ก็ต้องมีนะแหละต้องมีเพราะว่ากายภาพเรามันก็ต้อง อ่าต้องกินต้องใช้มีพันธภาระ อ่าแต่มันจะมาโดยที่แบบว่า มันไม่ติดขัดขัดสนมันไม่ทำให้ อ่าเราไม่ถึงขนาดให้เราเดือดร้อนติดขัดขัดสนนะครับเพราะว่าตรงนี้เรา เขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะนะครับ มีความเที่ยงตรงในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วนะครับคือไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อน อ่าคนอื่นไม่เดือดร้อนและสิ่งผลที่มันตามมานะครับ อ่าก็คือความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์และก็ อ่าความ รักความสมัครสมานสามัคคีนะครับความกลมเกลียวนะครับอ่าเนี่ย นะเสียไม้เท้าตรงนี้นะครับ อ่านะครับความรักความสมัครสมานความพรั่งพร้อมความกลมเกลียวนะครับตรงนี้ก็ สมบูรณ์แบบดีครับนะอ่านะครับแต่เดอะฟูนี่ก็คือ หัวข้อคลิปในวันนี้นะครับอ่าไม่มี อ่าแรงกดดันหรือ toxic ใดๆที่จะมา มามามาเป็นผลกระทบมามีอิทธิพลต่อสภาวะจิตใจสภาวะอารมณ์คุณได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพ่อหมอจะไปเรียบเรียงหัวข้อใหม่อีกทีหนึ่งนะครับหัวข้อคลิปนะครับนะอ่า The Fool นี่คือเจ้าของคลิปในวันนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวพ่อหมอจะให้ดูไพ่ใต้สำรับนะครับ ใต้สำรับก็นี่เห็นไหมครับ อ่าก็ยังมายืนยันอีกครับชุดแดง อ่า มีเขาเรียกว่า เขาเรียก action นะครับ อ่ามีความ อ่าเขาเรียกว่าความ มั่นคงนะครับใน สภาวะอารมณ์นะครับอ่าชุดแดงแล้วก็ ปะบ่าได้มาสีเขียวเงี้ยความชุ่มฉ่ำความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงทางสภาวะอารมณ์นะครับนะตอนนี้คุณตื่นรู้แล้วนะครับก็พ่อหมอก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนทุกท่านนะอ่าเพราะว่า เมื่อไพ่ The Fool ขึ้นก็คือ ความไม่ให้ค่าไม่ให้ อ่าสิ่งที่มากระทบสิ่งที่มา เป็น toxic นะครับมาเกาะเกี่ยวแล้วรัดเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้แล้วนะครับตรงนี้นะ อ่านะครับ พ่อหมอก็พูดทำนายไปตามลักษณะของพลังงานในไพ่นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานนะครับอ่าและที่สำคัญก็คือ อ่า ครูบาอาจารย์นะครับท่านสื่อ ผ่าน ไพ่ผ่าน ลักษณะการจับไพ่ของพ่อหมอเข้ามานะครับอ่ะเอาเลยเขามีก็ยังเป็น อัศวินถือไม้เท้าอุ้มพลังเยอะมากครับคุณพร้อมเลยนะอ่านี่เห็นไหมม้าก็แดงเห็นไหมครับ เนี่ยม้าก็แดงแดงข้างในล่ะ <laughs> infinity นะความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์ข้างในเขาเปียกยังถือเหรียญอีกครับ อืมนะ ยินดีด้วยนะครับพลังงานคุณมาจัดเต็มดีเหลือเกินแล้วก็ คุณผ่านพบประสบการณ์ที่หน่วงคุณพอสมควรนะครับ หน่วงแต่ตรงนี้คุณต้องรู้นะถ้าคุณยังโศกตรมอยู่ นะถ้าคุณโศกตรมอยู่มันจะไปตรงกันข้ามนะครับ ถ้าคุณ ไม่อาศัยจังหวะที่เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตในครั้งนี้ปริญญาชีวิตครั้งนี้ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเอา ปรับจูนสภาวะอารมณ์ตัวเองขึ้นเข้าใจสัจธรรมขึ้นนะครับ อย่าให้กงล้อมันติดค้างอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เราตื่นรู้แล้วเนี่ยเรากงล้อเขาจะหมุนเราขึ้นนะครับ ถ้า สอดคล้องมาก็เหมือนในไพ่เลยนะครับ คุณก็จะพบ ความสุขความพรั่งพร้อมความ การเห็นโลกเห็นธรรมนะครับ ในทุกวันนี้นะข้างในก็ยังเป็น เนี่ยครับ เนี่ย โอ้มันสอดคล้องกันดีมากนะครับทุกท่าน ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับ พลังงานเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับแล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านเบิกเนตรเบิกทางนะครับพ่อหมอจะเน้นในทางไพ่สายจิตวิญญาณเนี่ยจะ ตรงๆอยู่ที่สภาวะอารมณ์ภายในของเราเลยนะครับนะ เรื่องของ การผัสสะสภาวะอารมณ์ต่างๆจากความทุกข์อย่างนั้นนะครับจากประสบการณ์จริง การถูกกดขี่ข่มเหงการถูกเอารัดเอาเปรียบการไม่ได้อย่างใจอะไรต่างๆนะครับการ ความ ขัดแย้งต่างๆที่มัน มีเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมมนุษย์นะครับนะบางทีเราก็มีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็บางทีมันก็ ไม่มีอะไรบางทีมันไม่ลงรอยกันความคิดเห็นมันต่างอะไรประมาณเนี้ย นะ ปล่อยวางนะครับปล่อยวางอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน นะครับ อยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณจะผ่านพ้นเรื่องราวของ toxic นะครับ อย่าไปให้ค่าสิ่งเหล่านั้นนะครับ เราเกิดมาบน มนุษย์โลกมนุษย์เนี่ยนะครับโลกใบเนี้ย เข้ามาเพื่อให้เรา มาหาความสุข ความสวยงามบนโลกใบนี้ เชื่อไหมทุกวันนี้พ่อหมอแทบไม่อยากจะสรรสร้างสิ่งใดที่มันเป็น วัตถุสิ่งของสิ่งปลูกสร้างอะไรเลยตอนเนี้ย เพราะว่าเรามองออกไปกว้างๆแล้วเนี่ย ในโลกใบนี้เขามีไว้ให้เราหมดแล้ว สิ่งแวดล้อมรอบกายเราอะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้วัตถุต่างๆแล้วก็สิ่งที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติ ทะเลภูเขา ต้นไม้ใบหญ้า อ่ะเนี่ย พ่อหมอก็ <laughs> อย่างที่บอกแหละพ่อหมอมีความรู้สึกมีอะไรมีอารมณ์เหมือนเดอะฟูนี่แหละ อ่าเราแค่เอาตัวเราออกไป อ่าเอาตัวเราออกไป สนุกสนานไปเสพ นะครับในสิ่งที่สวยงามเหล่านั้น อ่า นะ เขามีไว้ให้เราหมดแล้วเขาสรรสร้างไว้ให้เราแล้วจักรวาลโลกใบนี้ธรรมชาติ โลกธาตุนี้เขามีไว้หมดแล้ว <laughs> นะ พ่อหมอก็เลยเอ๊ะมาคิดดูแล้วนะ อ่าเราก็เข้าสู่เส้นทางของเรานะครับแล้วก็มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ นะในเรื่องของการ ทำหน้าที่ในสายจิตวิญญาณนะครับอ่าเพื่อ อ่าค้นหาครอบครัวเล็กๆนะครับ ในโลกของสายจิตวิญญาณนะครับคนที่มี ลักษณะความคิดทัศนคติเดียวกันนะครับนะเพื่อเป็นแสงสว่าง นำทางหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะติดอยู่กับเขาเรียกว่า สังสารวัฏต่างๆโลกวัตถุ ค่านิยมต่างๆนะแล้วมันจะเป็นต้นกำเนิดเป็นเหตุของความทุกข์นั่นแหละนะครับนะอ่านะครับก็หนีไม่พ้นในเรื่องของอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจหรอกนะครับ แม้ว่าเราจะเข้ามาอยู่ในโลกของเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับ เรื่องของการอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน ในทุกขณะจิตนะครับอาจจะหลุดไปบ้างอะไรไปบ้างมันก็เป็นการ ทำให้เรามีสติเนืองๆอยู่ตลอดนะหลุดไปบ้างแต่อย่าให้นาน พอรู้เนื้อรู้ตัวก็ดึงกลับมาเงี้ยเออมันเป็นการกระตุกกระตุ้นอยู่ตลอดทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัวตื่นรู้อยู่ตลอด อ่านะครับลมหายใจสำคัญมากนะทุกท่านนะอ่าดูเดอะฟูเป็นตัวอย่างเข้าไว้นะครับนะพลังงานวันนี้สอดคล้องดีมากนะครับก็ ไม่มีไพ่ขยายนะครับใต้สำรับก็ ไล่เรียงร้อยลงไปก็โอ้นะ นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่า นะครับ นะครับยังไงก็ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับพ่อหมอจะ สัญญาว่าจะมีคลิปใหม่ๆออกทุกๆวันนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็พ่อหมอก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ